สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ กรมหลวงชุมพร พบหลวงพ่อเงิน พระเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เกียรติคุณของพระองค์ท่านไพศาลขนาดไหน เห็นจะไม่ต้องบรรยายความ พระอาจารย์ของพระองค์ยิ่งยงขนาดไหนก็เห็นจะไม่ต้องพรรณนาอีกเหมือนกัน แต่ก็อดที่จะกล่าวถึงมิได้ พระเกจิอาจารย์องค์สำคัญสำคัญในอดีตนั้น ล้วนแล้วแต่ได้เคยมีความสัมพันธ์กับพระองค์ทั้งสิ้น เป็นต้นว่า หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ยิน วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อพริ้ง วัดบางประกอกธนบุรี และยังมีอีกหลายองค์ที่เสด็จในกรมได้เสด็จไปทรงพบแล้วร่ำเรียนทางเวทมนต์คาถาและไสยเวทด้วย แต่โอกาสนี้จะขอกล่าวถึง เมื่อเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จไปทรงพบกับหลวงพ่อเงิน บางคลานโพทะเล จังหวัดพิจิตร ตามบันทึกความด้วยสมองของผู้ตามเสด็จไปในครั้งนั้น คือคนสนิทของพระองค์ที่มีชื่อว่านายลิม ครั้นเมื่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เสด็จไปยังวัดป่าคลองมะขามเฒ่าชัยนาทอยู่เสมอเสมอด้วยความศรัทธามั่นต่อหลวงพ่อสุข เกจิอาจารย์ผู้ปราดเปรื่องเรื่องเวทมนต์คาถาอาคมนั้น พระองค์ได้พบกับความมหัศจรรย์ทางพุทธเวทเป็นที่ประจักษ์แก่สายตานับครั้งไม่ถ้วน จึงยกให้หลวงพ่อสุขเป็นอาจารย์ของพระองค์ ได้รับการถ่ายทอดวิชานานับประการ อันประมาณมิได้จากหลวงพ่อเป็นท่วนทั่ว ฝึกฝนจนเกิดความชำนาญ มีปรีชาสามารถ ปรากฏตามเรื่องราวของพระองค์กับหลวงพ่อสุข ดังที่ได้เคยมีผู้รจนาไว้จำนวนมาก เป็นที่ทราบความกันดีแล้วแล้วนั้น จึงมิขอกล่าวถึงอีก แต่จะกล่าวถึงครั้งหนึ่งที่หลวงพ่อสุขได้ทูลเสด็จในกรมมีว่า ถ้าจะดูของดีๆ แปลกๆ นอกเหนือจากของฉันแล้ว ก็เห็นจะมีเกลอกันกับฉันอีกองค์หนึ่ง เคยศึกษามาจากอาจารย์เดียวกัน คือท่านเงิน อยู่บางคลานโพคะเลเมืองพิจิตร หากจะไปหาก็จงบอกว่าฉันแนะทางมาเถิด เมื่อเสด็จในกรมได้ทราบดังนั้นแล้ว จึงมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเดินทางไปยังเมืองพิจิตร เพราะพระองค์ชอบในการแสวงหาบรรดาเกจิอาจารย์ ผู้ทรงวิทยาอาคมขลังอยู่เป็นทุนแล้ว และเมื่อสบโอกาสอันเหมาะควรแล้ว จึงได้ชวนกันกับนายหลิมคนสนิทเดินทางไปเมืองพิจิตรทันที พิจิตรสมัยนั้นเส้นทางไม่สะดวกเหมือนสมัยนี้ พิจิตรเป็นเพียงเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง ซึ่งรายรอบด้วยป่าทึบโดยทั่วไป ระยะทางจากเมืองไปยังหมู่บ้านรอบๆพิจิตรกางกั้งด้วยป่าทึบบ้าง ป่าโปร่งบ้าง ห้วยละหารลำธารโค้งคดเลาะลัดอยู่ทั่วๆไป การเดินทางจึงลำบาก ส่วนใหญ่นิยมใช้ช้างเดินทางเป็นหลัก เพราะจะต้องอาศัยความแข็งแกร่งของช้างเท่านั้นที่จะผ่านไพรแบบนั้นไปได้ โพทะเลเป็นตำบลที่ห่างเมืองพิจิตรไปทางทิศใต้ใกล้เขตชุมแสงนครสวรรค์ จึงถูกปกคลุมด้วยป่าไม้เป็นส่วนใหญ่ สำหรับบางคลานอันเป็นที่ตั้งของวัดบางคลานก็เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำยม ชิดเขตชุมแสง ซึ่งเต็มไปด้วยป่าโปร่งพันใหญ่ๆเกือบทั้งสิ้น รายรอบไว้ทุกด้าน เสด็จในกรมกับคนสนิทคือนายลิม ใช้ช้างเป็นพาหนะเดินทางจากเมืองนครสวรรค์ขึ้นไปในฤดูแล้งของปีหนึ่ง ผ่านออกไปทางป่าทึบเมืองชุมแสง ลัดเลาะไปป่าเกยชัยแหล่งชุกชุมด้วยจระเข้ป่าเปลี่ยวเข้าเขตป่าลึกของชุมแสง ขณะที่กำลังเดินทางอยู่ วันหนึ่ง ตอนพระอาทิตย์กำลังพลบค่ำและถึงเวลาพักช้าง เสด็จกรมหลวงและนายลิมได้ทำเลค้างแรมได้แล้ว จึงเตรียมจะจัดทำอาหารนั้นเอง ก็ปรากฏร่างชายแก่ในชุดห่มขาว แต่คล้ำด้วยความเก่าและขาดวิน หนวดเครายาวรุงรัง นั่งสงบนิ่งอยู่ในซุ้มไม้ใกล้กันนั้น ดวงตาหลับสนิท ริมฝีปากขมุบขมิบ บริกรรมพระเวทอยู่ตลอดเวลา เสด็จในกรมจึงตรงเข้าไปหาพร้อมกับนายหลิมคนสนิท ทันทีที่เดินเข้าไปใกล้ซุ้มไม้อันร่มครึ้มนั้น ชายแก่ก็ลืมตาขึ้น เสด็จในกรมทราบได้ดีว่าเป็นผู้ทรงศีล จึงทำความเคารพและถามว่าเป็นใคร ก็ได้รับคำตอบว่าชื่อเหมือน เที่ยวหาความสงบอยู่ตามป่าเขตนี้ เพื่อบำเพ็ญสมาธิหลบหนีจากผู้คนหาความวิเวกอยู่ตามลำพัง เล็กเท่าปลายนิ้วก้อยกำลังส่งน้ำในกากระเพื่อมไปมา หลวงพ่อเงินแสดงอิทธิฤทธิ์ประจักษ์สายตาแก่เสด็จเตี่ยเมื่อเจอกันครั้งแรก หลังจากสนทนากันจนเป็นที่พอใจแล้ว นายลิมจึงชวนเสด็จในกรมให้กลับไปจัดการเรื่องที่พักและอาหารเสียก่อน สักครู่เสด็จในกรมได้หันไปมองทางชายแก่นั้น น่าประหลาดใจไม่พบชายแก่ชื่อเหมือนคนนั้นเสียแล้ว จึงให้นายลิมเดินตามหาในละแวกนั้นก็ไม่พบ เป็นที่แปลกมากในเวลาเพียงไม่นานนักที่ชายแก่ขนาดนั้นจะหลบเร้นหายไปได้อย่างรวดเร็ว นับเป็นเรื่องปาฏิหาริย์โดยแท้ ลัดเลาะตามไพรทึบจนถึงชายฝั่งแม่น้ำยม คนนำทางพาเลียบชายฝั่งแม่น้ำขึ้นไปทางเหนือ
ฤดูแล้งน้ำในแม่น้ำยมขอดแห้ง สักครู่ก็พบวัดเก่าแก่อยู่ฝั่งตรงข้าม คนนำทางบอกว่านั่นคือวัดบางคลานที่ต้องการมาพบหลวงพ่อเงิน เสด็จในกรมหลวงชุมพรได้ข้ามแม่น้ำยมซึ่งมีน้ำไม่มากนัก ช้างเดินข้ามสบาย สอบถามหาหลวงพ่อเงิน ได้ความว่าออกป่าไปได้สองวันแล้ว ไม่ทราบว่าจะกลับมาเมื่อใด บางทีก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม บางทีก็เจ็ดวัน พระในวัดรูปหนึ่งได้บอกกับเสด็จในกรมว่า ก่อนหน้าที่ที่หลวงพ่อเงินจะออกไปป่า ได้พูดเปรยขึ้นกับพระหลายรูปว่า อีกสองวันจะมีคนดีเขามาหาฉัน เห็นทีจะอยู่ไม่ได้แน่ ต้องออกป่าสักพัก แล้วท่านก็ออกป่าในเย็นวันนั้น เสด็จในกรมแปลกพระทัยมาก ครั้นจะคอยอยู่ก็เกรงว่าจะไม่พบ และไม่ทราบว่านานเท่าใด หลวงพ่อจะออกจากป่า จึงตัดสินพระทัยคอยอยู่สองคืน แล้วจึงกลับยังนครสวรรค์ ขณะเดินมาถึงกลางทางได้พบกับชายแก่ที่ชื่อเหมือนอีก เสด็จในกรมอยู่บนหลังช้าง ได้เห็นชายแก่ผู้นั้นเดินอยู่กลางทุ่งหญ้าไกลๆ จำได้ถนัด เพราะหลังคมและใส่ชุดขาวเก่าคร่ำคราขาดวิน จึงเร่งช้างให้เข้าไปใกล้โดยเร็ว และทันใดนั้นเอง ชายแก่ก็ลับหายไปในทุ่งหญ้าอย่างรวดเร็ว ถึงแม้เสด็จในกรมจะนั่งช้างเดินหาจนทั่วบริเวณก็หาพบไม่ ได้ทอดพระทัยและตรัสกับนายลิมว่า เป็นเรื่องแปลกเหลือเกิน มาพิจิตรคราวนี้ต้องการพบใครก็ไม่พบ
เสด็จในกรมพักอยู่ที่นครสวรรค์ได้สิบวัน ตั้งใจจะกลับกรุงเทพแต่ลังเลพระทัยจึงชวนนายหลิมว่าลอนขึ้นไปพิจิตรใหม่อีกครั้ง ก่อนออกเดินทางเสด็จในกรมให้นายหลิมหาซื้อเสื้อคอจีนหนึ่งตัว ไม้คานหนึ่งอัน กางเกงจีนหนึ่งตัว สาแหกและแข่งสองชุด หมวกกุ้ยเลยหนึ่งใบ แล้วจึงออกเดินทางด้วยช้างกับคนนำทางตรงไปวัดบางคลานอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างทางได้ไปพบจระเข้เผือกขนาดใหญ่นอนขวางลำน้ำอยู่ที่ป่าเกยชัย เสด็จในกรมให้นายหลิมเอาขันตักน้ำมาทำน้ำมนต์แล้วทรงปลุกเสกร่ายพระเวทบริกรรมทำน้ำมนต์อยู่เป็นเวลานาน แล้วเทน้ำมนต์ลงไปในน้ำซึ่งจระเข้นอนขวางทางอยู่ ทันทีที่น้ำมนต์เทออกจากขันกระทบผิวน้ำจระเข้เผือกที่นอนสงบนิ่งอยู่ก็ฟาดหางไปมาแล้วดำน้ำหายไปทันที เหลือแต่พรายน้ำวนเป็นวงกลมอยู่เบื้องหน้าเสด็จในกรม
จากนั้นเสด็จในกรมจึงได้เดินทางต่อไปจนลุถึงริมฝั่งแม่น้ำยม ขณะนั่งพักช้างปล่อยช้างกินหญ้ากินน้ำอยู่นั่นเอง ก็เหลือไปที่โคนต้นไม้ใหญ่ใกล้กันนั้นเห็นชายแก่ชื่อเหมือนที่พบกันครั้งก่อนนั่งหลับตาสงบนิ่งอยู่ เสด็จในกรมจึงรีบตรงเข้าไปแสดงความเคารพ ผู้เฒ่าเหมือนลืมตาขึ้นแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เข้าไปหาท่านจึงจะพบ เสด็จในกรมนั่งฟังโดยไม่ได้กล่าวอะไร ผู้เฒ่าเหมือนก็เอ่ยขึ้นอีกว่า หลวงพ่อท่านไม่ชอบเจ้าชอบนาย เสด็จในกรมนั่งเงียบฟังเฉยอยู่ ผู้เฒ่าเหมือนได้ล้วงลงไปในย่าม แล้วหยิบแหวนทองเหลืองออกมาจากย่าม แล้วส่งให้เสด็จในกรม แล้วพูดว่า เก็บไว้ให้จงดี ฉันทำเตรียมไว้แต่ครั้งก่อน แต่ยังเป็นยามไม่เหมาะจึงให้ไม่ได้ เสด็จในกรมรับแหวนจากมือผู้เฒ่า แล้วก้มลงพิจารณาแหวนนั้น เป็นแหวนทองเหลืองอมดำ ออกสีคล้ำๆ ตรงกลางแหวนมีเหล็กแร่สีดำ เป็นมันฝังอยู่เม็ดเล็กๆหนึ่งเม็ด แล้วมีอักขระขอมลงด้วยเหล็กจานรอบๆวง เสด็จในกรมตรัสว่า คงจะเป็นเหล็กไหล แล้วเงยหน้าขึ้นไปมองทางผู้เฒ่าเหมือน ปาฏิหาริย์ผู้เฒ่าเหมือนหายไปจากตรงนั้นแล้ว รวดเร็วอย่างไม่คาดฝัน เสด็จในกรมถึงกับอุทานออกมา แล้วหันมามองทางนายหลิม ซึ่งนั่งอ้าปากค้างอยู่ เลียบฝั่งแม่น้ำยม อันแห้งขอดขึ้นไปทางเหนือเหมือนครั้งที่แล้ว มุ่งหน้าตรงเข้าวัดบางคลานทันที พบพระอยู่หน้าวัด เสด็จในกรมถามว่า หลวงพ่ออยู่หรือเปล่า ก็ได้รับคำตอบว่า อยู่ที่กุฏิพลางชี้มือไปที่กุฏิเสด็จในกรมจึงมุ่งหน้าตรงไปที่กุฏิทันที แต่ก็พบกับความว่างเปล่า ไม่มีหลวงพ่อเงินบนกุฏิไม่มีหลวงพ่อเงินในบริเวณวัด พระเณรช่วยกันหาเป็นเวลานานก็ไม่พบหลวงพ่อ เสด็จในกรมนั่งคอยอยู่ที่กุฏิจนเย็นเห็นว่าไม่พบแน่ จึงสั่งคนนำทางและนายหลิมให้เดินทางกลับในวันนั้น ข้ามแม่น้ำยมมายังฝั่งชุมแสง พักแรมอยู่ในละเมาะไม้ใกล้ชายฝั่ง แล้วตรัสกับนายหลิมว่า พรุ่งนี้เช้ากลับแน่ พักนครสวรรค์สักสองคืนแล้วเข้ากรุง เช้าวันรุ่งขึ้นในตอนสาย เสด็จในกรมถามหาสิ่งของที่ให้นายหลิมซื้อมาจากนครสวรรค์ เมื่อได้ของครบแล้ว บอกให้นายหลิมไปคอยที่ริมฝั่งแม่น้ำแล้วเสด็จในกรมหายเข้าไปในป่าสักครู่ ก็ออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำยม ฝั่งตรงข้ามหน้าวัดในชุดชาวจีน หาบของสวมหมวกกุ้ยเลย บอกให้นายหลิมเดินตามหลังไปห่างๆ แล้วเสด็จข้ามแม่น้ำยม มุ่งไปยังวัดบางคลานทันที ถึงศาลาหน้าวัดเห็นพระแก่รูปร่างใหญ่โต ลักษณะท่าทางน่าจะเป็นหลวงพ่อเงิน นั่งหันหลังออกมาฝั่งที่ขึ้นไป ตัดสินพระทัยแน่นอนว่าต้องเป็นหลวงพ่อเงิน แน่จึงรีบวางหาบของแล้ววิ่งเข้าไปทางข้างหลัง เมื่อถึงจึงโอบมือรัดเอวเอาไว้แน่น พลางตรัสขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ได้หลวงพ่อแล้ว ได้หลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อหันหน้ามามองแล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอันดังเช่นกันว่า เสียท่าเขาแล้ว เสียท่าเข้าแล้ว เสด็จในกรมก้มเข้ากราบหลวงพ่อเงิน พอเงยหน้าขึ้น หลวงพ่อเงินได้พูดว่า วันนี้เป็นยามดีที่เราจะได้พบกับลูกศิษย์ท่านสุข นี่พยายามดีเหลือเกิน จากนั้นหลวงพ่อเงินได้เดินนำเสด็จในกรมขึ้นไปบนกุฏิ เมื่อถึงบนกุฏิได้นั่งสนทนาถามถึงทุกสุขของหลวงพ่อสุขว่าเป็นอย่างไรบ้าง อยู่พอสมควร หลวงพ่อเงินก็เอ่ยขึ้นกับเสด็จในกรมว่า คอยสักครู่เถอะ ฉันจะส่งน้ำก่อน หลวงพ่อเงินพูดแล้วลุกขึ้นจากที่นั่งเดินหายเข้าไปในกุฏิ เป็นเวลาไม่กี่อึดใจก็ปรากฏเสียงดัง กริก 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 ขึ้นที่กาน้ำซึ่งวางอยู่ข้างเสากลางกุฏิ ทั้งเสด็จในกรมและนายลิมหันไปที่กาน้ำนั้นทันที เสียงกริก กริก กริก ยังดังอยู่ต่อไป ทำความแปลกใจให้เสด็จในกรมอย่างยิ่ง จึงอดทนต่อความสงสัยต่อไปไม่ได้ ตรงเข้าไปที่กาน้ำนั้นทันที พลางเปิดฝาออกดูว่ามีสิ่งใดอยู่ภายใน ทันทีที่เสด็จในกรมเปิดฝาออก ก็ถึงกับพรึงพรืดพระทัยแทบไม่เชื่อสายตาตนเอง ร้องเรียกว่า ไอ้ลิมมาดูอะไรนี่สิ นายลิมรีบตรงเข้าไปก้มมองดูในกา ถึงกับอ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ถูก เพราะว่าภาพที่ปรากฏในกาน้ำใบนั้นคือ ร่างของหลวงพ่อเงินขนาดเล็กเท่าปลายนิ้วก้อย มือกำลังส่งน้ำถูเนื้อถูตัวอย่างขมักเขม้น น้ำในกากระเพื่อมไปมาจนกระชอกกระเด็นออกนอกกาน้ำ เสด็จในกรมค่อยๆปิดฝากาลงอย่างชงนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พลางตรัสกับนายหลิมว่า ไม่เสียเที่ยวที่มาเมืองพิจิตร หลวงพ่อท่านพูดไว้ถูกทีเดียวว่า จะได้ดูของแปลกๆ นอกเหนือจากท่านก็ให้มาที่นี่